ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่อำเภอฝางเนาะแดดร้อนมากนะคะ แต่ว่า2วันนี้ที่เรามานะคะ จะเป็นฝนตกช่วงกลางคืนเนาะประมาณทุ่ม2ทุ่มเมื่อคืนก็พายุลงค่ะ ลูกเห็บลงด้วยนะคะ กลางวันก็กลับมาร้อนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราต่อสปริงเกอร์นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นสปริงเกอร์ 360 นะคะ แต่ว่า เรากำลังต่ออยู่นะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะวงกว้างหรือว่าสูงแค่ไหนเนาะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นต่อด้วยน้ำประปาที่ไม่มีปั๊มนะคะ ก็จะไม่ค่อยแรงเหมือนที่มีปั๊มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมา เปิดน้ำกันดูนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนจริงๆค่ะ แสบแขนไปหมดเลยนะคะ เราก็เปิดน้ำดูนะคะ มีการใช้น้ำจุดอื่นด้วยนะคะ น้ำก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะคะ ดูจากสปริงเกอร์ก็คือจะเป็นวงกว้างประมาณเมตรหนึ่งค่ะ ประมาณรอบตัวเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ อันนี้ก็คือจะมีการใช้น้ำจุดอื่นด้วย ก็มีการแย่งน้ำกัน หรืออาจจะเป็นผลเพราะว่า หลายบ้านเขาอาจจะมีการรดน้ำเล่นน้ำกันด้วยนะคะ น้ำอาจจะไหลอ่อนเนาะ ก็วงกว้างอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้กว้างกว่านี้ เราสามารถที่จะหา อะไรวางให้สูงขึ้นได้นะคะ ถ้าดูจากจุดตรงนี้ก็คือกว้างเช่นกันนะคะนี่ อันนี้เราก็ <laughs> จะเอาไปรดน้องพริกนะคะ พริกกำลังสวยเลยค่ะ แต่ว่าแดดมันร้อนมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยเราแสบแขนไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูใหม่นะคะ ว่าน้ำจะแรงไหมเนาะ อันนี้เราใช้โดรนนะคะ ใช้โดรนตัวเล็กๆเนาะ แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นโดรน Hover X1 นะคะ แต่ตัวนี้ก็ ต้องขอใบอนุญาตเหมือนกันนะคะ จะเป็นโดรนตัวเล็กๆเนาะ นี่พกพาได้สะดวก เหมาะกับสายคาเฟ่หรือว่าที่ใช้แบบสั้นๆแป๊บๆอะค่ะทุกคนนี่สามารถไปเที่ยวเล่นถ่าย คาเฟ่ก็ได้นะคะ อันนี้เรา ปกติอยู่ที่กรุงเทพเรามีพื้นที่น้อยนะ จะยังไม่ได้เล่นเลยค่ะทุกคนใช้แค่ไป2ครั้งเองนะคะ เพราะว่ามันจะหมุนติดกับบ้านเนาะ อันนี้ก็คือมันจะกว้างนิดนึงเนาะ เราก็เลยเหมือนกับเพิ่งมาเล่นครั้งแรกที่แบบกว้างๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ตัวนี้ใช้ง่ายนะคะทุกคน